วันนี้จะมาเฉลยนะคะแบบฝึกหัดนะคะในหน้า 21 กับหน้า 22 นะคะ ในส่วนของข้อ 2 แล้วก็ข้อ 3 นะคะ อันนี้จะอยู่ในเรื่องทฤษฎีบทเศษเหลือเนาะ ซึ่งจะเป็นโจทย์ประยุกต์ขึ้นนิดนึงนะคะ จะเพิ่มความยากอีกระดับอีก step หนึ่งเนาะ งั้นเราไปดูนะคะข้อ 2 นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยลองตรวจสอบในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะว่าเราได้ทำตรงกันไหมหรือแนวคิดในทำนองเดียวกันไหมนะคะ แล้วก็สังเกตว่าคำตอบของเราตรงกันหรือเปล่านะคะ มาดูข้อ 2 นะคะ ข้อ 2 บอกว่ากำหนดให้ x บวก1กับ x ลบ1เนี่ยเป็นตัวประกอบของ px นะคะ ซึ่ง px เนี่ยถ้านักเรียนสังเกต px ก็คือพหุนามที่มีตัวแปร x นะคะ เราก็สังเกตมีตัวแปร x มี x อันนี้มี x แต่จะมีตัวแปรเพิ่มเข้ามาก็คือ a กับ b ถูกไหมคะ มี 2 ตัวแปร แสดงว่าถ้าเราทำไปเนี่ยสมการเดียวอาจจะไม่เพียงพอในการหาคำตอบนะคะ ซึ่ง a กับ b เนี่ยเรายังไม่แน่ใจว่าคืออะไรใช่ไหมคะ ประโยคถัดไปบอกมาเลยค่ะว่า a กับ b เนี่ยเป็นค่าคงตัวนะคะ คราวนี้โจทย์ต้องการหาเศษที่ได้จากการหาร px ด้วย x ลบ a ลบ b ฉะนั้นนะคะ ถ้าหนูจะหาเศษตัวนี้ได้ หนูต้องรู้ก่อนนะคะว่า a กับ b เนี่ยคืออะไรนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าคือค่าคงตัว งั้นเราต้องหาให้ได้ว่า a กับ b มีค่าเท่าไหร่นะคะ ขั้นแรกเลยนะคะ ให้ px นะคะ เท่ากับ 3x กำลัง 3 ก็คือพหุนามตัวแปร x นะคะ ลบ ax บวก b นะคะเขียนไว้เรียบร้อยแล้ว คราวนี้นะคะ ตัวประกอบของ px มีอะไรบ้างนะคะ ก็คือ x บวก1กับ x ลบ1นะคะ เป็นตัวประกอบของ px ที่เขียนอีกครั้งเนี่ยก็คือเรากันพลาดนะคะว่าเฮ้ยทำไปแล้วเราจะหาไม่เจอว่าตัวประกอบของ px มีอะไรบ้างนะคะเนาะได้ละนะคะ คราวนี้นะคะ เรามาคิดฝั่งที่เป็นของ x บวก1ก่อน ถ้ารู้ว่า x บวก1เป็นตัวประกอบ แสดงว่า p อะไรเท่ากับ0คะp อะไรลูก p ลบ1เท่ากับ0ถูกไหมคะ หนูก็เขียน0ไว้นะคะ แล้วก็แทนตัวแปร x เนี่ยเป็นลบ1ให้หมดนะคะ ก็จะได้3คูณลบ1ลบ1ทั้งหมดกำลัง3ก็คือเป็นลบ1เลยนะคะ แล้วก็ลบ1ทั้งหมดยกกำลังคู่หรือยกกำลัง2ก็จะได้เป็นบวก1นะคะ อ่ะโอเคนะคะ สมการแรก ก็จะได้ลบ3บวก1บวก a แล้วก็บวก b นะคะ จับลบ3บวก1ก็เป็นลบ2บวก a บวก b เท่ากับ0ค่ะ แล้วก็จัดรูปนิดหนึ่งนะคะ a บวก b เนาะ ครูก็แค่ย้ายข้างนะคะ ย้ายข้างลบ2เป็นบวก2แล้วก็กลับด้านนะคะ อ่ะ ก็จะได้ตัวนี้เนาะ หรือถ้าใครมองไม่ออก อ่ะ เขียนอีกบรรทัดหนึ่งดีกว่าเนาะ อ่ะ ครูย้าย2มานะคะ เป็น a บวก b คราวนี้ a บวก b อยู่ซ้ายมือ เอ้ย อยู่ขวามือเราไม่ถนัดเนาะ เราก็กลับมาขวามือนะคะ โดยใช้สมบัติการสมมาตรเนาะ อันนี้ให้เป็นสมการที่1นะคะ อ่ะ คราวนี้ไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนึงก็คือ x ลบ1เป็นตัวประกอบ แสดงว่าอะไรเท่ากับ0ค่า x ลบ1เป็นตัวประกอบ p 1นั่นเองนะคะ เป็นตัวประกอบ อ่ะ คราวนี้เป็นตัวประกอบก็คือ p 1 x ลบ1เป็นตัวประกอบ p 1จะเท่ากับ0ทันทีนะคะ คราวนี้เราก็แทนค่า x เนี่ยเป็น1ให้หมดเลยนะคะ ค้างตัวแปร a กับ b ไว้ ซึ่ง1คูณกับอะไรก็ได้ตัวนั้น เช่น3คูณ1ก็ได้3งั้นครูเขียนเลยนะคะ อ่ะ ลบ a แล้วก็บวก b ค่ะ3บวก1เป็นอะไร เป็น4นะคะ ลบ a บวก b เนาะ คราวนี้นะคะ อยากได้พจน์ a เป็นเครื่องหมายบวก ก็ย้ายข้างมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จากลบ a เป็นบวก a จากบวก b กลายเป็นลบ b เท่ากับ4นะคะ อันนี้เป็นสมการที่2เนาะ สังเกตว่านะคะ สมการที่1 a บวก b เท่ากับ2กับ a ลบ b เท่ากับ4นะคะ เราจะต้องใช้ระบบสมการมาช่วย ดังนั้นเราจะต้องอะไรคะ กำจัดตัวแปรเนาะ กำจัดตัวแปรนะคะ เช่นอะไรคะ จะกำจัดอะไรดีระหว่าง a กับ b นะคะ จะกำจัดอะไรก่อนก็ได้เนาะ ในที่นี้ครูขอกำจัด b แล้วกันนะคะ ก็คือจับสมการที่1เนี่ยนะคะ บวกกับสมการที่2 b จะได้หายไปนะคะ ก็จะได้ว่า b ลบ b หายทันทีเนาะ a บวก a ก็กลายเป็นอะไรคะ 2a นะคะ คราวนี้อะไรต่อ2บวก4ก็ได้อะไรคะ ได้6แสดงว่า a เท่ากับเท่าไหร่นั่นเอง เท่ากับ3นะคะ โอเค ได้ละ a เท่ากับ3คราวนี้ต้องการหาค่า b ทำไง แทนค่านะคะ a เท่ากับ3ในไหนดีที่ง่าย ง่ายหมดอะไม่ว่า1หรือ2เนาะ งั้นในที่นี้ขอแทนใน2แล้วกันนะคะ สมการที่2ก็จะได้ว่าอะไรคะ แทน a อ่ะ ดูในสมการที่2แทน a เป็นเลข3เนาะ ก็จะได้3ลบ b เท่ากับ4นะคะ อ่ะ จัดการเลย 3 ลบ b เท่ากับ 4 นะคะ ต้องการหาค่า b ก็ย้าย b มาฝั่งขวา แล้วก็ 3 ลบ 4 เท่ากับลบ 1 นะคะ แสดงว่าเราได้แล้วนะคะว่า a เท่ากับ 3 b เท่ากับลบ 1 นะคะ โอเค คราวนี้เราได้ a ได้ b แล้วนะคะ เราก็สามารถหา x ลบ a ลบ b ได้ หรือสามารถรู้หน้าตาของ px ได้เลยนะคะ งั้นเราเขียนในสิ่งที่เราได้ก่อนเนาะนะคะอ่ะมาแบ่งฝั่งแบ่งฝ่าย พื้นที่มีจำกัดเนาะนะคะ เราก็จะได้ว่าอะไรคะ จะได้ x ลบ a ลบ b นะคะ หนูก็แทนค่า a เข้าไปเลย a เป็น 3 b เป็นลบ 1 นะคะ ตัวนี้ได้อะไรเอ่ย ได้ x ลบ3บวก 1 นั่นคืออะไรนั่นเองคะ x ลบ2อ่ะ ได้ละ x ลบ a ลบ b ก็คือ x ลบ2คราวนี้เราจะได้ว่า px เท่ากับเท่าไหร่ก็แทน a กับ b เข้าไปนะคะ ก็จะได้ 3x กำลัง2บวก x ยกกำลัง2ลบ ax นี่ลบ ax แทน a เป็น 3 ก็จะได้อะไรคะ ลบ 3x บวก b ก็กลายเป็น b เป็นลบ 1 ก็กลายเป็นลบ 1 นะคะอ่ะคราวนี้นะคะ โจทย์ต้องการอะไรจากเราคะ เศษใช่ไหม เศษที่ได้ จากการหาร px ด้วย x ลบ a ลบ b นะคะอ่ะคือนะคะทำไงเอ่ย ถ้าเราอยากหาเศษ แต่ x ลบ a ลบ b คืออะไรคะ x ลบ2เราต้องการหาเศษที่หารด้วย ตรงนี้เป็น x ลบ2เลยนะ หารด้วย x ลบ2แสดงว่าโจทย์ต้องการหาอะไรนั่นเองคะ p 2นั่นเองถูกไหมคะใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือ คราวนี้แทนค่า x ด้วย 2 ให้หมดนะคะ ก็จะได้ 3 คูณ 2 ยกกำลัง2ยกกำลัง3นะคะ เนาะ ตรงนี้เป็นกำลัง3นะลูกยกกำลัง3นะคะแล้วก็ต่อไปบวก x กำลัง2ก็คือ 2 ยกกำลัง2ลบ3คูณ2ลบ1นะคะ คราวนี้ก็คำนวณได้อะไรเอ่ย 3 8 8 3 หรือ 3 8 24 บวก 4 ลบ 6 ลบ 1 นะคะอ่ะได้เท่าไหร่เอ่ย 20 24 บวก 4 ได้ 28ลบ6ได้ 22 22ลบ1ก็ได้ 21 นะคะ ก็จะได้คำตอบในส่วนของข้อ 2 เรียบร้อยก็คือตอบ 21 นะคะ คราวนี้ใครที่ตรวจตามไปแล้วรู้สึกว่าถูกต้องนะคะ หนูขีดถูกด้วยความภาคภูมิใจทันทีเลยนะคะ โอเค เนาะเดี๋ยวต่อไปจะเป็นส่วนของข้อ 3 นะคะ ข้อ 3 ก็ลักษณะการทำก็คือในทำนองเดียวกันก็คือ คล้ายๆกับข้อ 2 เลยลูกนะคะงั้นไปดูข้อ 3 เลยเนาะใครจดไม่ทันก็กดหยุดวิดีโอแล้วก็จดไปเลยนะคะอ่ะคราวนี้กูไปข้อ 3 แล้วเนาะข้อ 3 นะคะ ลองตีความโจทย์ก่อนเนาะในลักษณะนี้ก็คล้ายๆกับโจทย์ปัญหานั่นแหละนะคะ คราวนี้อ่ะโจทย์ให้ px มานะคะ แล้วบอกว่า x บวก1เนี่ยเป็นตัวประกอบ นะคะ ถ้าไม่บอกนี้ก็คือ x บวก1เป็นตัวประกอบของ px นั่นแหละค่ะ นะคะ คราวนี้โจทย์บอกว่านะคะ ถ้าหาร px ด้วย x ลบ1เนี่ย จะเหลือเศษเท่ากับลบ24 นะคะ นี่ไงเจอ a เจอ b อ่ะเขาก็เลยกำหนดว่า a กับ b เนี่ยเป็นค่าคงตัวนะคะ เป็นค่าคงตัว จงหาค่าของ a คูณ b อ่ะไฮไลท์ไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวลืม นะคะ จงหาค่าของ a คูณ b แสดงว่าข้อนี้เราหา a กับ b เสร็จปุ๊บ จะต้อง เอามาคูณก่อนนะคะ ไม่ใช่หาจบก็จบได้เลยเนาะนะคะ คราวนี้เหมือนเดิมค่ะ ให้ก่อนนะคะ px คือใครเนาะ ให้ px เท่ากับ 6x ยกกำลัง 3 นะคะ บวก ax กำลัง 2 บวก bx แล้วก็ลบ1นะคะ เรียบร้อย คราวนี้ตัวแรกเลยนะคะ จากข้อความที่บอกว่า x บวก1เป็นตัวประกอบของ px นะคะ แสดงว่าอะไรเท่ากับ0คะ p ลบ1เท่ากับ0นะคะ ได้ละ โอเคนะคะ เราก็จะได้จากข้อความนี้ก็คือ p ลบ1เท่ากับ0เนาะ งั้นเราก็แทนค่าเลยค่ะ ตรงไหนเป็น x แทนด้วยลบ1นะคะ ซึ่งลบ1ยกกำลังคี่ได้ลบเลยเนาะครูก็เขียน6คูณลบ1บวก a คูณ1นะคะ เพราะว่าลบ1ทั้งหมดกำลัง2ได้1เนาะ บวก b คูณลบ1แล้วก็ลบ1นะคะ ก็จะได้ลบ6บวก a ลบ b นะคะ ลบ1อ่ะ เราก็จัดการเลยค่ะ จับลบ6กับลบ1นะคะ ก็จะเป็นลบ7บวก a บวก b เอ้ยบวก a ลบ b นะคะ เท่ากับ0ย้ายข้าง7มาค่ะ ใช้สมบัติสมมาตรนะคะ เรียบร้อยให้เป็นสมการที่1นะคะ สมการที่1นั่นเองเนาะคราวนี้ไปคิดอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็คือที่บอกว่านะคะ ที่บอกว่าอะไรเอ่ยที่บอกว่า หาร px ด้วย x ลบ1จะเหลือเศษเท่ากับลบ24นะคะแสดงว่า p อะไรเท่ากับ24คะตรงนี้ p อะไรคะ p 1เนาะเพราะว่าเราหารด้วย x ลบ1เท่ากับลบ24นะคะ เนาะอ่ะงั้นนะคะเขียนเหมือนเดิมเลยจากที่บอกว่าหาร px ด้วย x ลบ1นะคะ เหลือเศษ ลบ24อ่ะเราก็จะได้เลยนะคะก็คือ p 1เท่ากับ24ถูกไหมคะ อ่ะก็แทนอะไรเอ่ยแทนค่า x เป็น1ให้หมดเลยนะคะในที่นี้ละได้เลยเนาะก็เป็น6บวก a บวก b แล้วก็ลบ1นะจ๊ะย้ายข้างก่อนย้ายข้างก็จัดรูปให้เรียบร้อยเนาะ นะคะก็จะได้ ย้าย5มาลบนะคะอ่ะตรงนี้ลบ24เนาะย้าย5มาลบก็เป็นลบ29เท่ากับ a บวก b นะคะแล้วก็ใช้สมบัติสมมาตรคราวนี้ครูถามนะคะเราเนี่ยนักเรียนจะสงสัยว่าเฮ้ยถ้าเราไม่กลับได้ไหมไม่กลับได้นะเขียนแบบนี้ตลอดได้ไหมได้นะคะไม่ผิดเนาะ นะคะซึ่งวิธีในการแก้ระบบสมการ มีเยอะแยะมากมายนะคะคราวนี้โอ้โหโจทย์แบบง่ายแบบง่ายง่ายกว่านี้ก็คือไม่ง่ายแล้วนะคะก็คือไง a กับ b มีสัมประสิทธิ์ข้างหน้าเนี่ยเหมือนกันนะคะเราก็เลือกกำจัดตัวแปรตัวไหนก็ได้นะคะแล้วแต่เราชอบ งั้นครูขอเอาสมการที่1นะคะ บวกกับสมการที่2เลยเนาะตัวแปรไหนจะหายไปทันทีคะถ้าบวกกันตัว b เนาะ ลบ b บวก b ก็ได้0นะคะคราวนี้ก็จะเหลือ a บวก a ก็กลายเป็น 2a นะคะ เท่ากับนะคะ7บวกกับลบ29ก็เหลือลบอะไรคะ22 a ก็จะเท่ากับลบ11นะคะโอเคคราวนี้เราก็ต้องการหาต่ออีกนะคะว่า b คือใคร อ่ะเราก็แทนค่าใครคะแทนค่า a เท่ากับลบ11เนี่ย ใน ไหนก็ได้นะคะใน1หรือ2ก็ได้อ่ะครูแทนในสมการที่1ละกันตัวเลขน้อยๆนะคะ อ่ะเราก็แทนค่า a นะคะด้วยลบ11นะคะตัว b ก็คงไว้เพราะเราต้องการเนาะ ลบ11ลบ b เท่ากับ7นะคะคราวนี้ต้องการตัวแปร b นะคะก็ มาไว้ฝั่งนี้เนาะ ก็จะได้ลบ11ลบ7นะคะ ก็จะได้อะไรเอ่ย ลบ18เท่ากับ b หรือ b เท่ากับลบ18นะคะ อ่ะได้แล้ว คราวนี้นี่คือคำตอบหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะคำตอบก็คือต้องการหา a คูณ b หนูก็จับ a เป็นลบ11 b เป็นเท่าไหร่ b เป็นลบ18นะคะ อ่ะคำนวณอย่างรวดเร็วค่ะ ได้ลบ1ตรงนี้คือลบเนาะ เสมือนว่าลบ1นะคะ ลบ เราก็พูดง่ายว่าลบ1เนาะ ลบ1คูณลบ1ก็ได้บวก1หรือลบคูณลบได้บวกนะคะ ก็จะได้198ก็คือ11คูณ18นั่นเองนะคะ นี่ก็คือคำตอบสำหรับข้อ3เนาะ ถ้าใครนะคะ ฟังไม่ทันหรือรู้สึกว่ามันเร็วเกินไปก็ กรอกลับไปดูใหม่อีกครั้ง หรือดูแล้วดูซ้ำแล้วซ้ำอีกก็ยังทำไม่ได้หรือยังไม่ค่อยเข้าใจก็มาถามครูได้นะคะ งั้นวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ